เกือบหนึ่งปีเต็มแล้วนะคะ ที่พวกเราทุกคนร่วมมือร่วมใจหยุดเชื้อเพื่อชาติ รักษาดูแลตัวเองเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเรื่องของการเดินทางท่องเที่ยวโดยเฉพาะต่างประเทศก็ต้องงดอย่างเด็ดขาด ซึ่งโดยปกติแล้วช่วงต้นปีอย่างนี้เนี่ยหลายคนก็มีโปรแกรมไปสัมผัสอากาศหนาวที่ต่างประเทศค่ะอย่างนางเอกสาวนุ่นวรนุชขึ้นชื่อเป็นสาวนักเดินทางอีกคน ช่วงนี้บินไปไหนไม่ได้ คงจะคิดถึงบรรยากาศหนาวที่ต่างประเทศ ก็เลยถึงขั้นจัดทริปเที่ยวแบบ Throwback ขุดรูปเก่าย้อนวันวานมาลง ไอ จี รัวๆ ไม่ว่าจะเป็นทริปเกาหลีฟินแลนด์ หรือแม้กระทั่งเกาะเต่าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งแต่ละรูปบรรยายบรรยากาศว่าอย่างน่ารักทำเอาคนที่คลิกเข้าไปดูยิ้มตามเหมือนได้เที่ยวไปด้วยเลยละค่ะ เพื่อนรุ่นพี่สุดซี้ของสาวนุ่นอย่างเจี๊ยบโสภินภาก็ไม่น้อยหน้าค่ะ ขอจัดการกับความคิดถึงของตัวเอง ด้วยการติดแฮชแท็กมโนท่องโลก ลงรูปเมื่อครั้งไปเที่ยวเกาหลีกับแก๊งสาวๆ พร้อมเขียนแคปชั่นว่าได้ข่าวหิมะตกหนักมาก ไปครั้งสุดท้ายผมยังสั้นอยู่เลย เชื่อแล้วจ้าว่านานจริง เพราะจากผมบ๊อบสั้นของคุณแม่เจี๊ยบในรูปปัจจุบันกลายเป็นผมยาวประบ่าไปแล้วล่ะค่ะ ด้านน้องยายาอุรัสยา แม้เราจะเห็นแอบไปหวีดกับพี่แบรี่อยู่บ่อยๆ แต่ก็ไม่วายคิดถึงบรรยากาศหนาวๆที่ต่างประเทศ ลงรูปบนลานสกีท่ามกลางหิมะ พร้อมข้อความว่า this time last year ค่ะ สาวเซ็กซี่อย่างหญิงรัฐารายนี้ไม่รู้ว่าคิดถึงการแต่งตัวสุดแซ่บของตัวเอง หรือคิดถึงบรรยากาศทริปต่างประเทศกันแน่ เพราะเจ้าตัวลงรูปเก่าเมื่อครั้งไปเที่ยวลอนดอนกับเพื่อนๆ ในชุดขนเฟอร์รองเท้าบูทสูง พร้อมข้อความว่าเมื่อก่อนแต่งตัวจัดเนอะทำเอาว่าที่เจ้าบ่าวอย่างหนุ่มตุลอดไม่ได้เข้ามาคอมเมนต์แซวว่าจัดว่าเยอะหลังจากนั้นสาวหญิงเขายังมาระบายความคิดถึงขุดรูปเก่ามาโพสต์อีกเพียบ พร้อมแคปชั่นสุดแสนจะมโนว่าหนาว เชื่อละจ้าว่าน่าจะบินแล้วจริงๆ สายฮาอย่างต้นหอมศกุนตลาถึงจะดูไม่น่าเหงา เพราะมีลูกชายน้องปกป้องและเพื่อนๆ คอย entertain แต่ใครจะรู้ว่าเจ้าตัวก็คิดถึงการแพ็คกระเป๋าเที่ยวเมืองนอกเหมือนกันนะ ก็เลยเลือกที่จะลงรูปนั่งจิบชาชิวๆกับเพื่อนซี้ดาด้าวรินดา พร้อมแคปชั่นปนหาว่าคิดถึงอากาศหนาวๆการนั่งจิบน้ำชาที่เดนมาร์กแล้วก็มีคนถ้ำมอง เอว่าแต่สรุปแล้วคิดถึงอย่างไหนมากกว่ากันละจ๊ะเนี่ย เจ้าของตำแหน่งฮาหน้านิ่ง ซันนี่สุวรรณเมธานนท์ไม่เคยทำให้ผิดหวัง มีอารมณ์ย้อนวันวานกับเขาเหมือนกัน ด้วยการโพสต์รูปตัวเองบนเรือยอชต์กลางทะเล ในลุคเสื้อผ้าสุด cute แต่ที่น่าเอ็นดูอยู่ที่แคปชั่นที่เขียนว่า รูปเก่าครับ ปัจจุบันลุ้นลอตเตอรี่ตักขี้แมวอยู่บ้านโธ่ไม่เป็นไรเนอะ คิดซะว่าอย่างน้อยก็มีแมวเป็นเพื่อนนั่นแหละ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของศิลปินดาราบ้านเราที่เก็บกระเป๋าเข้าตู้งดเที่ยวมาเกือบหนึ่งปี สิ่งที่ทำได้เพียงแค่ระบายความคิดถึงสถานที่ต่างๆ ผ่านทางรูปภาพเท่านั้นค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องในสถานการณ์แบบนี้ ที่การรับผิดชอบทั้งตัวเองและสังคมส่วนรวม ถือเป็นเรื่องสำคัญที่สุดค่ะ